ทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลัง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับบุคคลที่เกิดปีมะเส็ง ที่จะมาทำนายภาพรวมดวงครึ่งปีหลัง เรามาดูกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง และมีอะไรต้องระวังบ้าง ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมกว้างๆเท่านั้น ครอบคลุมเฉพาะดวงปีเกิด หรือว่าปีนักษัตร เราไปดูดวงกันเลยครับ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดวงจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งเรื่องของการย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งย้ายแผนกไปทำหน้าที่ใหม่ๆ ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ บางคนก็อาจจะได้ย้ายภูมิลำเนาไปทำงานต่างถิ่น ต่างจังหวัด หรือไปทำงานต่างประเทศเลยก็มี อีกทั้งยังรวมไปถึงเรื่องของยวดยานพาหนะด้วย ซึ่งครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสสูงทีเดียวครับ ใครที่วางแผนไว้ว่าจะซื้อรถใหม่ป้ายแดงในช่วงปลายปี มีโอกาสแน่นอนครับ รวมไปถึงดวงทางด้านโชคลาภด้วย ที่จะเกิดขึ้นเป็นระยะ ทั้งเงินก้อน ลาภลอย จะมีให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการได้มรดกของชิ้นใหญ่ก็มีเช่นกันครับ มีเกณฑ์จะได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องของการงานที่มีปัญหา มีอุปสรรค ก็เริ่มจะคลี่คลายครับ จะมีสิ่งดีๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ช่วยให้มีกำลังใจในการทำงานเยอะขึ้นครับ อย่างบางคนที่ทำงานอาจจะเสนอรางวัลสำหรับคนที่ทำงานได้ตรงเป้าหมาย รางวัลใหญ่ของมีค่า คุณก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ อะไรหลายอย่างก็เริ่มจะเข้าที่ลงตัวดีขึ้นครับ แต่ดวงก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ ยังจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ต้องกังวลครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นยังไง ซึ่งเปลี่ยนแล้วดีขึ้นแน่นอนครับ ในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องของการงาน การดำเนินชีวิต จะเป็นไปในทิศทางที่ก้าวหน้า ดีขึ้นตามลำดับครับ และการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานรอบนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทักษะ ได้ประสบการณ์ ที่สั่งสมมากๆ ก็จะส่งผลดีต่ออนาคตครับ ในด้านตำแหน่งหน้าที่การงานที่จะมีค่าตอบแทน มีเงินเดือนที่สูงขึ้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ที่ผ่านมาอาจจะต้องวุ่นวายอยู่กับปัญหาเรื่องต่างๆ ที่รุมเร้า ทั้งเรื่องคน เรื่องเงิน ก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องครับ แต่ข่าวดีก็คือในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คนที่ทำธุรกิจจะมีโอกาสรวยขึ้นครับ เพราะว่าหลังจากนี้ธุรกิจการค้าจะขยับคึกคัก มียอดสั่งซื้อ มียอดขาย ไม่ว่าทั้งในและต่างประเทศจะมีเพิ่มมากขึ้นครับ บางคนอาจจะได้คู่ค้าใหม่ๆเข้ามาเสริมด้วย ธุรกิจเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับความงาม เกี่ยวกับผู้หญิง เกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม ก็มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านดวงการเงินในครึ่งปีหลังนี้ ก็รับรองว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้เห็นอย่างแน่นอนครับ อย่างเช่นเงินมรดก ทรัพย์สิน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ ก็มีโอกาสแน่นอนครับ ดวงจะเด่นทางด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นพิเศษ ใครจะขายที่ ขายทาง ขายบ้าน ก็จะขายง่ายขึ้น มีคนมาติดต่อ มาขอซื้อ มีข่าวดีแน่นอนครับ ก็เรียกว่าดวงการเงินไม่ค่อยติดขัดเลยครับ หมุนเงินได้คล่องตัวกันตลอดทั้งปี แต่ก็ต้องระวังในเรื่องรายจ่ายไว้ด้วยนะครับ อาจจะยังไม่สามารถเก็บเงินก้อนได้อยู่ทั้งหมด เพราะเมื่อได้เงินเข้ามา ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายหมดไปด้วยเช่นกัน ก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวา ยังต้องหมุนเงินกันอยู่ตลอดครับ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเงิน เกี่ยวกับหุ้น ก็ต้องรอบคอบวางแผนกันให้ดีครับ ก่อนที่จะลงทุน เพราะว่าโอกาสผิดพลาดสูญเงินก้อนก็ยังมีอยู่ครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งลงทุนครับ มันเก็บออมไว้ มีเงินสดติดตัวไว้เยอะๆ จะเป็นดีที่สุดครับ ส่วนเรื่องของความรัก ก็จะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีปะปนกันไปครับ คนที่โสดมานาน หรือว่าเล็งใครไว้ ก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่เป็นดังใจ มีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสถานะต่างๆ จากเพื่อนกันก็อาจจะเริ่มไปเป็นคนรัก หรือจากเป็นคนรักกันอยู่ดีๆ ก็ปรับลดสถานะกลายมาเป็นเพื่อนกัน ก็มีโอกาสเกิดขึ้นครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนครับ เรื่องบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปครับ ส่วนทางด้านคนที่คบหาดูใจกัน ก็อาจจะเริ่มมีความห่างเหินกันมากขึ้นครับ อาจจะเพราะระยะห่าง ระยะทาง และไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังในหลายด้านครับ ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนใจ รักร้าว มือที่สาม มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น อาจนำมาซึ่งการเลิกลา หย่าร้างกันเกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังครับ ในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพ ซึ่งสุขภาพของตัวคุณเองไม่ค่อยมีปัญหาครับ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาเบียดเบียน อาจจะมีบางช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ แต่ถ้าได้กินยาพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มที่ ร่างกายก็สามารถกลับมาฟื้นตัวได้ดีครับ แต่ที่ต้องระวังก็คือ ทางด้านการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่ คนแก่ คนชรา ที่บางคนอาจจะเจ็บป่วยเรื้อรังมานาน หรือเจ็บป่วยด้วยโรคชรา ก็ต้องดูแลอาการให้ดีเป็นพิเศษครับ ในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะว่ามีโอกาสสูญเสียเกิดขึ้น หากในบางคนที่ทำใจอยู่แล้ว ก็คงไม่กระทบอะไรมากครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหมั่นดูแลกันให้ดีที่สุดครับ จบแล้วสำหรับคำพยากรณ์ในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จ คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนาทุกประการ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้าครับ หากท่านใดอยากสนับสนุนช่องของเรา ก็เลือกได้หลายช่องทางเลยครับ คือ หนึ่ง ดูโฆษณาแบบไม่กดข้าม สอง กดส่งหัวใจสนับสนุนช่องที่เมนูใต้คลิปนี้ สาม กดซื้อสินค้าที่ทางช่องนำเสนอ หรือว่าสินค้าอะไรก็ได้ตามสะดวกครับ โดยกดสั่งซื้อใต้คลิป ก็จะเข้าไปที่ Shopee ครับ แล้วเลือกสินค้าได้ตามต้องการครับ ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ท้ายนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ